ตอนนั้นโอเสินเฟิงได้พูดขึ้นมา เรื่องนี้ข้าจะอธิบายเองเขามองไปที่เซียวเหยียนและพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดท่านคงรู้แล้วว่าข้าเป็นวิญญาณ โจถิงพยักหน้าเรื่องนี้แทบทุกคนรู้มันไม่ใช่ความลับ ตอนแรกข้าอยู่ในแหวนเพื่อทำการฟื้นฟูตัวเอง มันคือแหวนที่เซียวเหยียนห้อยไว้ที่อกโอเสินเฟิงเงียบไปและพูดขึ้นมาช้าๆข้าไม่รู้ว่าข้าใช้เวลาอยู่ในแหวนมากี่ปีแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งข้ารับรู้ได้ถึงพลังปราณที่แข็งแกร่งเพื่อที่จะฟื้นฟูตัวเองข้าจึงดูดกลืนพลังนั้นและเร่งความเร็วในการฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้หลายเท่าข้ารู้แค่ว่ามันคือพลังที่เซียวเหยียนใช้เวลาหลายปีในการบ่มเพาะมันขึ้นมาโอเสินเฟิงมองไปที่เซียวเหยียนและพูดต่อ แม้ว่าข้าจะรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดแต่เพื่อที่จะฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของตัวเองข้าจึงแอบดูดปราณของเซียวเหยียนต่ออีกห้าปีจากนั้นอาการบาดเจ็บของข้าก็แทบจะหายดีและนั่นก็ทำให้ฐานการบ่มเพาะของเซียวเหยียนถดถอยไปอยู่ขั้นที่สาม เพราะความละอายท่านจึงรับเขาเป็นลูกศิษย์เพื่อชดเชยเขาหรือโจถิงถามขึ้นมา ก็คงโทษไม่ได้ที่โจถิงจะคิดแบบนี้ยังไงซะเมื่อคนอื่นเมื่อได้ยินแบบนี้ก็คงคิดเหมือนกัน โอเสินเฟิงส่ายหน้าและพูดขึ้นมา ไม่หากข้าต้องการจะชดเชยให้กับเขาข้าแค่ให้ทักษะการบ่มเพาะหรือเคล็ดวิชาต่อสู้กับเขาก็ได้ทำไมต้องทำให้เรื่องยุ่งยากขึ้นด้วยเขายิ้มออกมาพร้อมกับแสดงความภูมิใจทักษะและเคล็ดวิชาข้ามีอยู่มากมายแม้แต่ทักษะบ่มเพาะระดับเทพและเคล็ดวิชาต่อสู้ระดับเทพก็ด้วยข้าก็มีอยู่มากและนั่นคงเพียงพอที่จะชดเชยให้กับเขาได้ เมื่อได้ยินโอเสินเฟิงพูดแบบนั้นโจถิงก็ตะลึงไป ทักษะและเคล็ดวิชาระดับเทพแถมยังมีเยอะอีกด้วยหรือ ต้องรู้ก่อนว่าเขาผ่านสถานการณ์เป็นตายมาหลายครั้งถึงจะได้ทักษะกับเคล็ดวิชาระดับเทพพวกนี้มา โอเสินเฟิงมีภูมิหลังที่น่ากลัวแบบนั้นเลยหรือ เมื่อเห็นสีหน้าสงสัยของโจถิงโอเสินเฟิงก็ยิ้มออกมาท่านคิดว่าข้าโกหกหรือไง โจถิงพูดด้วยสีหน้าเฉยเมยลองคิดดูหากเป็นท่านแล้วท่านจะเชื่อหรือไม่ใช่ท่านไม่รู้จักข้าเลยแม้แต่น้อยไม่รู้ตัวตนของข้าและสงสัยในตัวข้ามันเป็นเรื่องธรรมดาโอเสินเฟิงพูดด้วยรอยยิ้ม แต่ข้าบอกท่านได้ว่าทักษะและเคล็ดวิชาระดับเทพนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยหลังจากที่ขึ้นไปจนถึงขอบเขตหลิงซวนแล้วบทบาทของทักษะและเคล็ดวิชาระดับเทพนี้จะค่อยๆลดลงสักวันหากขึ้นไปถึงขอบเขตหลีซวนได้ท่านจะพบว่าพวกมันล้วนไร้ค่า สำหรับผู้ที่เคยขึ้นไปถึงขอบเขตหลีซวนได้ไม่มีใครบอกได้ดีไปกว่าโอเสินเฟิงแล้ว โจถิงตะลึงเขาเพิ่งได้ยินคำพูดแบบนี้เป็นครั้งแรกแต่กลับรู้สึกได้ว่ามันเป็นความจริง เพราะตั้งแต่ที่เขาบ่มเพาะมาจนถึงขอบเขตหลิงซวนได้เขาก็พบว่าบทบาทของทักษะบ่มเพาะนั้นลดลงเป็นอย่างมาก พลังอันไร้กาจของเคล็ดวิชาสู้นั้นอ่อนแอลงกว่าที่เขาคิดเอาไว้มากเขาคิดว่านี่เป็นเพราะตัวเขาเองแต่ตอนนี้เขาพอเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่เพราะตัวเขาแต่เป็นที่ทักษะและเคล็ดวิชาต่างหาก ไม่รู้ว่าทำไมโจถิงถึงได้รู้สึกว่าโอเสินเฟิงนั้นดูลึกลับ ฮ่าฮ่าข้าไม่พูดถึงมันต่อแล้วมันเป็นเรื่องของข้าข้าไม่สะดวกที่จะเล่าให้เจ้าฟังโอเสินเฟิงหยุดเรื่องนี้และพูดกับซินเอ๋อเจ้าพูดต่อสิ ตอนนี้เขายังคงอ่อนแอเขาไม่อาจจะรับมือกับศัตรูของเขาได้และเขาไม่ต้องการจะสร้างปัญหาให้กับสำนักคังเฉียง ดังนั้นเขาจึงหยุดพูดเรื่องนี้ โจถิงหงุดหงิดขึ้นมาในใจเขาอยากให้โอเสินเฟิงพูดต่อแต่เมื่อโอเสินเฟิงไม่พูดเขาก็ไม่มีทางที่จะบังคับอีกฝ่ายได้ อาจารย์โอผู้นี้ไม่ธรรมดาโจถิงคิด เขาต้องรู้ถึงการบ่มเพาะต่อจากขอบเขตหลิงซวนแม้แต่ก่อนที่เขาจะตกต่ำลงมาบางทีเขาอาจจะอยู่ขอบเขตหลีซวนหรืออาจจะเป็นขอบเขตตุ้นซวนถ้าข้าได้รับการชี้แนะจากเขาบางทีโจถิงร้อนรุ่มขึ้นมาในใจและมองไปที่โอเสินเฟิงด้วยความกลัวและคาดหวัง แม้ว่าความแข็งแกร่งของโอเสินเฟิงในตอนนี้จะอยู่แค่ขอบเขตหลิงซวนแต่ประสบการณ์การบ่มเพาะที่โอเสินเฟิงมีต้องมากกว่าเขาแน่ๆถ้าได้รับการสั่งสอนจากโอเสินเฟิงเขาก็จะเดินหน้าต่อได้ในเส้นทางการบ่มเพาะบางทีเขาอาจจะทะลวงผ่านขอบเขตหลิงซวนขั้นกลางไปได้ โจถิงถอนหายใจออกมาด้วยความเสียดายและหันกลับไปมองที่โจซินเอ๋อ โจซินเอ๋อพูดขึ้นต่อตามที่อาจารย์โอพูดระดับการบ่มเพาะของพี่เซียวเหยียนถดถอยลงมาอยู่ขั้นที่สามและมันก็หยุดอยู่ตรงนั้นและไม่ได้พัฒนาหรือลดลงตอนนั้นพี่เซียวเหยียนเปลี่ยนจากอัจฉริยะมาเป็นคนธรรมดาแทบทุกคนในเขตตงโจวถือว่าเขาเป็นขยะพวกคนที่เคยประจบเขาถึงกับเปลี่ยนท่าทีตอนนั้นบอกได้ว่าพี่เซียวเหยียนมีช่วงชีวิตที่มืดมนที่สุดจนกระทั่ง โจซินเออร์เผยรอยยิ้มออกมาจนกระทั่งเมื่อเดือนก่อนตระกูลใหญ่ในเขตตงโจวได้จัดกลุ่มผู้เยาว์เพื่อไปหาประสบการณ์นี่คือแผนของเซินถูป้าที่ใช้เพื่อหาข้ออ้างในการทำตามแผนของเขาแต่ไม่มีใครคิดเลยว่าไม่ใช่แค่แผนของเขาจะไม่สำเร็จแต่ตัวเขายังตกตายไปอีกด้วย ตอนนั้นเองที่ข้ากับพี่เซียวเหยียนได้พบกับเจ้าสำนัก เมื่อเล่าถึงส่วนนี้โจซินเออร์ก็ดูดีใจอย่างมากราวกับว่าการได้พบกับเจ้าสำนักคือพรจากสวรรค์ บอกได้ว่ามันคือจุดเปลี่ยนชีวิตของนางกับเซียวเหยียนมันเปลี่ยนชะตาของทั้งคู่ โจถิงฟังอยู่เงียบๆไม่ขัดแต่อย่างใดสำหรับประสบการณ์ที่เซียวเหยียนผ่านมานั้น เขาก็รู้สึกเศร้าขึ้นมาในใจและอดรู้สึกสงสารเซียวเหยียนไม่ได้ มันไม่ใช่ง่ายเลยที่เด็กนี่จะทนผ่านมันมาได้ แต่ไม่นานโจถิงก็ได้สติเปลือกตาของเขากระตุกและเบิกตากว้างเดี๋ยวนะเจ้าบอกว่าเมื่อเดือนก่อนหรือ เมื่อเดือนก่อนเซียวเหยียนยังเป็นแค่ขยะที่อยู่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่สามงั้นหรือ เขามองไปที่เซียวเหยียนด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง